พี่ป่องคะวันนี้
ป่องขอคุยหน่อยสิว่า
เดี๋ยว
วันนี้มันจะมีวันนี้ไหมหลังจากที่เรามีเรื่องกับอินฟลูเอนเซอร์คิดว่ามีวันนี้เกิดขึ้นกับเราไหม
ไม่มี
ไม่คิดเลยใช่ไหม
ไม่คิดครับ
แล้ว
วันนี้เรากังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่ป่อง
ไม่ครับ
พี่ป๋องทำไมครั้งที่แล้วเลื่อนนะคะ
ผมติดธุระ
อืมแล้วเราเบื้องต้นเรายอมรับ
แต่คราวนี้ แต่คราวนี้คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอินฟลูเอนเซอร์ไหมกับทำให้เราโดน
เดี๋ยวขออนุญาตกันเดี๋ยวแป๊บนึง
แต่วันนี้เราไม่ได้กังวลใจอะไรเลยใช่ไหมคะพี่
โกรธอินฟลูเอนเซอร์ไหม
ไม่ครับไม่
ป่อง
ไม่โกรธใช่ไหม
เดี๋ยวเขาพนักงานสอบสวนกันไป
พี่ป๋องไม่โกรธอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมไม่โกรธนะแต่
ไม่
ในวันนี้เรายังทำอาชีพเดิมอยู่ไหมคะพี่ป่องคะ
ก่อนหน้านี้พี่ป๋องไม่เคยมีเรื่องกันแล้วทำไมมันมีเรื่องได้นะฮะ
พี่ป๋อง พี่ป๋องคะตอนนี้พี่ป๋องทำอาชีพ
ครับพี่ป๋อง
ยังทำอาชีพเดิมอยู่ไหมคะพี่
อะไรอยู่
อาชีพเดิม
ที่บอกว่าเล่นพนันนะคะ
พี่สรุปพี่ป๋องเล่นที่ปอยเปตหรือแถวบ่อนแถวนี้คะ
ผมเล่นที่ปอยเปต
ยอมรับอย่างลูก
อ๋อ
ที่บอกว่า
ผู้ชายเลย
อ๋อแต่มีการยอมรับว่าเคยเล่นใช่ไหมพี่
เคยเล่นบ่อนแถวนี้
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทางด้านของ เสี่ยป่องนะคะหรือว่าสป.สายไหมนะคะก็เดินทางมาถึงที่ ตำรวจไซเบอร์ก็ต้องเรียกว่า ก่อนช่วงเวลา 10 โมงนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็มีรายงานว่าจะเข้ามาในช่วงเวลาประมาณ 10 โมงตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ สงบเสงี่ยม วันนี้เขามาด้วยท่าทางเรียบเฉยนะคะคุณผู้ชมขาก็ยืนยันว่าไม่กังวลอะไรนะคะ ก็เขาบอกนะว่าวันนี้เขาก็ยืนยันแหละว่าเขาทำอาชีพเดิมแต่ว่าบ่อนที่เขาเล่นเนี่ยเขาไปเล่นที่ปอยเปตไม่ใช่บ่อนแถวนี้นะ
วันนี้เองก่อนหน้านี้เราถูกสังคมโจมตีอย่างหนักเลยอะค่ะเรื่องที่ออกมาพูดว่าเป็นอาชีพเล่นพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราโกรธหรือว่าจะกังวลตรงนี้ไหม
ไม่โกรธครับผมความจริงครับผมชอบเล่นการพนัน
แต่เบื้องต้นคือเราเล่นที่ประเทศ
ปอยเปตครับปอยเปต
แล้วที่พี่เคยพูดว่าผมเล่นบ่อนแถวนี้นะมันอยู่ตรงไหน
ยืนยันไม่เคยเล่นที่ไทยเลยใช่ไหมคะไม่เคยเล่นที่ไทยเลย
ไม่สมัยก่อนไฮโลพวกไฮโลพวกอะไรตามบ้านนอกวิถีชีวิตตามบ้านนอกอะเข้าใจป่ะ
คะพี่
คือล่าสุดนี่คือเล่นตอนประมาณปีไหนคะพี่
ผมเล่นตลอดครับเล่นที่ปอยเปตตลอด
แต่ไอ้ส่วนเว็บที่มา88เนี่ยมันไปเกิดขึ้นตอนไหนครับพี่
แต่ว่า 888
เดี๋ยวพี่ไปขออนุญาตครับ
ฮะ
เราเป็นพรีเซนเตอร์จริงเหรอคะพี่คะ
พี่
ขออนุญาต
อ๋อแล้วมีการโปรโมทไหม
888 อะค่ะ
เห็นไหม
พี่
ผมไม่เคยโปรโมทเว็บ
ไม่เคยโปรโมทและไอ้ส่วนที่หลักฐานที่ปรากฏกับตำรวจนี่ตรงนี้มันคืออะไรครับพี่
ผมแค่เขาเอาเสื้อมาให้ผมใส่เฉย
อืมเราไม่ได้รู้เห็นหรืออะไรยังไงเลยเหรอ
อ๋อก็คือหลักฐานนั้น หลักฐานนั้นคิดว่าจะทำให้ศาลพิจารณาโทษเราได้ไหมเนี่ย
ก็แล้วแต่ศาลครับ
แล้ววันนี้เรากังวลไหมถ้าถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับพนันนะคะ
ไม่กังวลครับ
พี่บอกมีคนเอาเสื้อให้ใส่ใครเป็นคนเอาให้ใส่อะคะ
ตามหน้าที่ ยังไม่ทราบครับไม่ทราบเดี๋ยวให้การ
อืม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องกับอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหม ใช่ไหม
ยังไงคะพี่
และโกรธไหม
ไม่โกรธ
เอาคืนไหมเนี่ย ไม่เอาคืน
ขออนุญาตนะครับพี่ครับ
โอเค
นายกเบี้ยวได้ให้กำลังใจไหมคะพี่คะได้คุยกันไหมคะ
ขออนุญาตครับ
พี่ป่องได้คุยกับนายกเบี้ยวบ้างไหม
ทนายเชิญครับ ทนายครับทนายทนายครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ไม่ตอบ ใครก็ได้เอาลงไปจากตรงนี้
ขึ้นไปสอบปากคำกันอยู่ที่บริเวณด้านบน